สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุสุขคนพี่น้อง ขออนุญาต สวัสดีแบบไกลๆเนาะจ้าจะได้ยินเสียงคอยก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าบางที่ ข้างหลังต้นไม้นี่มันเป็นถนนจ้าจะได้ยินเสียงรถ วิ่งผ่านหรือว่าแล่นผ่านนั่นแหละพี่น้อง ก็เลยสิ เสียงรบกวนแหน่จักหน่อยมีคลื่นแทรกเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ สิมากินข้าวเที่ยงนำกันจ้าหรือว่า ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงล่ะบ่าย 2จ้าตอนนี้ ได้หมกปลาซิวพี่น้อง หมกปลาซิวหมกหม้อว่าสิหมกใบตองแต่ว่าด้วยความที่มันหมกใหญ่ ใบตองมันเหลือน้อยก็เลย บ่พอจ้ะ ก็เลยต้องหมกหม้อเอา มามามากินนำกันข้าวเหนียว สามีไปเฮ็ดงานจ้ามื้อนี้ เลยอยู่บ้านคนเดียว ปลาซิวอิตาลีจ้ะ <laughs> ปลาซิวใหญ่ ว่า สิหมกใส่ใบตองใส่ผักหน่อยพี่น้องคันรู้จั่งซี้ ถิ่มผักลงนำก้น ซอยผักไว้หน่อย หอมผักชีลาว ผักชีลาวผักอีตู่ หรือใบแมงลักเนาะจ้าเนาะ ใบบักกูดผักหอม ตะไคร้ ตำโป๊กๆเอาบักพริกแห้ง ผงชูรสน้ำปลาปลาแดกแกพี่น้องแค่นี้ล่ะ เมื่อวานเพิ่นบ่ได้ไปทำงานจ้า มื้อนี้เพิ่นมีเรียนแต่ว่า เพิ่นว่าสิไปเรียนอยู่ออฟฟิศเอา หูฟังอยู่บ้านเพิ่น เว้าเดี๋ยวบ่ได้ยินเสียงจ้ะ ก็เลยไปทำงานกินข้าวเที่ยงอยู่บ้าน นำพ่อปู่ มื้อนี้ครบรอบแต่งงานดิพี่น้อง2 ปี แต่งอยู่อิตาลีจ้า <laughs> แต่งอยู่ไทยผ่านมาแล้วครบรอบ มื้อนี้ครบรอบแต่งอยู่อิตาลีจ้านี่แหละ เมนูฉลอง หมกปลาซิว ตัวยาวๆ ประเด็นขี้ดินแต่บุ อากาศดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แดดดี เมื่อวานครึ้มๆ แต่บ่ตกนะจ้ะ เสียดายใช้ผักหน่อย ถ้าใส่ผักชีลาวหลายๆหอม เคี่ยกินแต่ผัก <laughs> ผักหอมปลูกไว้กำลังแตกขึ้นงามพี่น้อง ผักปลูกผัก 3-4 กระถางนั่งเบิ่งได้หมดมื้อ ยังมันได้กินปลา บ่กล้ากินกลางยานมันคาคอมันใหญ่ ที่แรกว่าสิตำบักหุ่งพี่น้อง หลายเมนูคัก แต่ละมื้อ ต้องว่าสิขั่วไก่ ข้าวก็ติดมือ เล่นขี้ดิน <laughs> เมื่อวานมื้อก่อนก็หมกหน่อไม้พี่น้อง กินสองมื้อหมกหน่อไม้ หมกได้สี่หมก กินมื้อละหมก บ่มีหมู่จ้ะ อยู่ผู้เดียวก็จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดหยังก็เหลือ เฮ็ดน้อยหลายก็กระเทิน ซังข้าวติดมือ อิ่มแล้วจ้ะอิ่มแล้ว กินได้ซ้ำนี่ละหิวก็ได้ ฟ้าวนำคนมาเฮ็ดห้องน้ำ <laughs> อันที่เฮ็ดอันนั้นกินตอนเพิ่นมาเฮ็ดก็ย่านอะ สั่ง หอมปลาแดก หอมปลาร้า เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดงานบ่แล้ว จ้าพี่น้องอิ่มแล้ว เหลืออยู่ไว้ถ้ากินอีกช่วงหิวข้าว <laughs> บ่ายสาม 4 โมง 5 โมง 4 โมง 5 โมงแลงมักหิวข้าวจังพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า